เลยว่าแรงงานไทยที่เข้าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยค่ะ จะบอกเลยว่าคนไทยติดขี้เกียจค่ะ เพราะว่าตอนนี้แรงงานของไทยก็เข้ามาเยอะเพราะว่าการจ้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลี้ยงลูกสมัยนี้เห็นไหมคะ ดาราก็มีพี่เลี้ยงต่างชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือพี่เลี้ยงต่างชาติเขาก็คือเหมือนเช่นพม่าลาวเวียดนามก็โดนจ้างมาค่ะ ไม่ว่าบางคนที่ไม่รู้การโดนเรื่องการทำไร่อย่างคนที่อยู่ในกรุงเทพก็จะไม่รู้ของชาวบ้านนะคะ ก็พอมาอยู่แล้วก็มีการเสียเงินให้กับผู้ที่นำเข้ามา และก็มีการเบิกค่าล่วงหน้าก่อนด้วย หรือว่าเขาอาจจะมาทั้งครอบครัวเลยมาโกงเราก็มีค่ะ โดยที่ว่าในการเมืองไม่รู้ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องการแพทย์นะคะ พอพูดถึงเรื่องการแพทย์ก็คือ คนอาจจะมองว่าการแพทย์ดี หรือว่าตามโรงพยาบาลเนี่ยดี แต่คือจริงๆแล้ว ถ้าบางคนที่เขาเข้ามาแต่ว่าการแพทย์ไม่ทำคลอดให้โดยที่ไม่มีเงินจ่ายในราคาที่สูงๆ อันก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำไมคนไทยถึงต้องเอาเปรียบกัน แล้วก็จะพูดนะคะถึงเรื่องของต่างประเทศที่ยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ เทียบโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมอาเซียนของไทยก็จะพูดถึงเรื่องของคมนาคมนะคะจากลำดับโครงสร้างพื้นฐานค่ะของ The Global Competitive Report World Economic Forum ค่ะจะเห็นได้ว่าคุณภาพโครงสร้างพื้นฐานของไทยอยู่ที่ลำดับที่ 49 นะคะ เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านของไทยนะคะ ทางใต้ของเราคือมาเลเซียอยู่ลำดับที่ 29 และสิงคโปร์อยู่ที่ลำดับ 2 หากพิจารณาโครงสร้างพื้นฐานแต่ละสาขานะคะ ไทยมีลำดับที่แย่ลงมากค่ะ จากปี 2554 กับ 555 นะคะ ในทุกๆด้านเลย และก็มีลำดับที่ต่ำกว่ามาเลเซียในทุกๆด้านค่ะ เรื่องของถนนค่ะ คนไทยทำไมถึงไม่คิดว่าถนนไม่สร้างให้ดีคะ คือทำไมจะต้องดีแต่อย่างเช่นสุพรรณถนนลื่นมาก เพราะว่าคนไทยได้เป็นนายกหรือยังไง คือที่แย่คือตรงนี้คือการเอารัดเอาเปรียบกันนะคะ แล้วก็รถไฟค่ะ รถไฟถ้าสวนจะดีคือขนาดตู้นอนยังมีโดนการข่มขืนก็โดนฆ่า นี่ก็คือสิ่งที่ไม่ดีของไทยขนาดตู้นอนไม่ใช่ตู้ปกติ ก็ยังโดนนะคะ ในเรื่องของท่าเรืออีกค่ะลำดับไทยอยู่ที่อันดับ 56 ตกจาก 43 ของขณะที่มาเลเซียนะคะ อยู่ลำดับที่ 21 และในเรื่องของสนามบินเหมือนกันค่ะ แล้วก็ในเรื่องของตัวเลขที่แสดงให้เห็นถึงการคมนาคมของไทยที่แย่ลงนะคะ ก็แสดงถึงศักยภาพด้านโครงสร้างพื้นฐานและสะท้อนเห็นต้นทุนในการขนส่งของแต่ละประเทศไม่ใช่ความลับนะคะ ของคนไทยที่ทุกคนได้เห็นนักลงทุนทั่วโลกเห็น ถ้าเราปล่อยให้สภาพเป็นอย่างนี้ต่อไปอนาคตคงแข่งขันกับประเทศอื่นลำบากขึ้นค่ะ แล้วก็และต้นทุนทุกด้านของขนส่งไทยก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ
ลุ้นกันน่าดูนะคะ หมดเวลาพอดี ต่อไปนะคะ ก็ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านขึ้นมาสรุปญัตติค่ะ ขอเชิญผู้สนับสนุนคนที่สองของฝ่ายค้านค่ะ
ค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวณัชนันท์ ชัยพิมพาค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองนะคะสำหรับ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองของทีมฝ่ายเสนอนะคะที่ได้กล่าวมา มีทั้งเรื่องการแพทย์ การคมนาคมหรือว่าจะเป็น แรงงานนะคะ เดี๋ยวท่านจะได้ฟังดิฉันว่าต่อไปนี้นะคะ ประเทศไทยจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกๆคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อย่างที่ฉันขอกล่าวอ้างเกี่ยวกับบทความของคุณโชคสิริสมบูรณ์นะคะ ที่ได้ไปค้นมาจากห้องสมุดมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ คือต่อไปนี้นะคะ ตลาดและฐานการตลาดจะเป็น ฐานการตลาดเดียว คือ10ประเทศจะมารวมกัน ดังนั้นนะคะ สินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพาราหรือว่าอะไร เราจะมีอยู่ตลาดเดียวในการที่จะเจาะตลาด เราไม่ต้องไปมองหาตลาดอื่น แต่มารวมกันแล้วตลาดเดียว เราแค่คิดว่าเราจะทำอย่างไรที่จะเจาะตลาดนี้ให้ได้แค่นั้นเอง เพราะว่าเรารวมแล้วมีแค่ตลาดเดียว แล้วก็จะลดช่องว่างในการพัฒนาประเทศ เพราะว่าเรารวมกันแล้ว เมื่อรวมกันแล้ว เรารวมเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าประเทศไหนจะมีความบกพร่องหรืออะไร เราสามารถที่จะช่วยกันได้ อย่างเช่น สมมุติว่าลาวไม่มีทรัพยากร ไทยก็สามารถที่จะช่วยได้ เพราะเรารวมเป็นหนึ่งเดียว เราคือหนึ่งเดียว เราคืออาเซียนนะคะ แล้วก็ส่งเสริมการเข้าร่วมกับประชาคมโลก คือเหตุผลหลักๆเลยนะคะ ที่เรารวมกันเป็นอาเซียน ก็เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะรวมตัวกันเพื่อเป็นปึกแผ่นแล้วไปมีอำนาจต่อรองกับประเทศที่เป็นมหาอำนาจเช่นอเมริกา เรารวมกันเพื่อที่จะเจาะตลาดเขา เรารวมกันเพื่อที่จะ เข้มแข็งแล้วก็พัฒนาประเทศไปได้นะคะ ต่อไปนี้นะคะ การค้าจะคล่อง ภาษีจะหมดไป ตลาดเราจะใหญ่ขึ้น พัฒนาการสื่อสารได้ดี ได้รับผลประโยชน์ทางคมนาคม เราได้แลกเปลี่ยนวัตถุดิบจากประเทศอื่นๆ โดยที่เราไม่เสียอะไร อนาคตอาจจะพัฒนาให้เมืองไทยเป็นศูนย์กลางของตลาดอาเซียนนะคะ ค่ะ You will never win if you never begin คุณไม่มีความสำเร็จได้นะคะ ถ้าคุณไม่มีจุดเริ่มต้น ดิฉันขอยืนยันนั่งยันนอนยันแล้วก็กระโดดยันด้วยนะคะว่าต่อไปนี้นะคะ ประเทศไทยจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านขึ้นมาสรุปญัตตินะคะ
ครับผมก็ วันนี้คือผมจะมากล่าวสรุปก่อนที่เราจะจบกันไปในวันนี้นะครับผมขอบอกเลยอีกครั้งหนึ่งครับว่ายังไงยังไงไทยมันก็ต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะฮะคือนอกจากไทยจะเป็น1ใน5ผู้ก่อตั้งอาเซียน ไว้เมื่อปี 2510 แล้วนะครับผมเรายังมีอดีตเลขาธิการของอาเซียนถึง2คนคือคุณแผนวรรณเมธีกับดร.สุรินทร์ทิพย์สุวรรณนั่นเองฮะ คือที่ทางฝ่ายค้านเล่นแต่ประเด็นการแพทย์ผมก็ไม่รู้ว่าคือ ผมก็บอกไปชัดเจนแล้วว่า ทางประเทศไทยและประเทศอาเซียนมีการจัดทำแผน5ปีเกี่ยวกับทางด้านสาธารณสุขด้านการคมนาคมด้านเศรษฐกิจแล้วก็อีกหลายๆด้านนะครับคือเขามีการเตรียมความพร้อมเรื่องการแพทย์ไว้เป็นอย่างดีเรื่องโรคติดต่อเนี่ยคิดว่าคือเรามีหนทางที่จะจัดการได้ครับผม คือทางด้านการเกษตรที่เล่นประเด็นเรื่องข้าวนะครับผมประเทศในอาเซียนเนี่ยมีการจัดองค์กรสำรองข้าวฉุกเฉินในอาเซียนฮะ10ประเทศมีข้าวที่เก็บสะสมไว้เก็บไว้ฉุกเฉินใน10ประเทศเนี่ย 8.7 หมื่นตันหมื่นล้านตันแล้วอีก3ประเทศของอาเซียนบวก3เนี่ยก็ยังมีเก็บไว้อีก 7.8 หมื่นล้านตัน ทางด้านธุรกิจ SME แน่นอนว่ามันจะมีการลงทุนมากขึ้นในประเทศอาเซียนพอมีการลงทุนมากขึ้นประชาชนก็จะยกระดับคุณภาพชีวิตได้มากขึ้นตอนนี้เป้าหมายเราไม่ได้ไปแข่งกับต่างประเทศแข่งกับใครครับคือตอนนี้คือถ้าเทียบในอาเซียนเราเป็นรองอยู่แค่ฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์ และตอนนี้ผมคิดว่าการศึกษาไทยกำลังเริ่มยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆอย่างที่เห็นจากมหาวิทยาลัยต่างๆเริ่มมีการปรับความรู้เกี่ยวกับอาเซียนมากขึ้นมีการอย่างเช่นการโต้วาทีวันนี้เนี่ยทำให้คนที่แบบว่าไม่เคยมีความรู้เรื่องอาเซียนในหัวเลยอาจจะได้เข้าใจอะไรเกี่ยวกับอาเซียนมากขึ้นเพราะฉะนั้นจะได้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวเราครับเราหนีมันไม่พ้นแน่ๆแล้วเราจะไม่ยอมรับว่าไม่มีใครหรอกที่จะยอมให้ตัวเองความเป็นอยู่แย่ลง แล้วถ้าความเป็นอยู่แย่ลงไทยจะเสนอตัวเองไปทำไมครับคือเรามองยังไงไทยก็ได้ประโยชน์แน่นอนครับผม ส่วนเรื่องที่ว่ามีความไม่สงบในประเทศเรื่องการฆาตกรรมบนตู้โบกี้รถไฟ เรื่องนี้ครับมันไทยยังไม่ได้เปิดอาเซียนครับผมคุณเล่นบิดประเด็นไปแล้วคือมันอยู่ที่ประเทศไทย คุณคนไทยทำคนไทยกันเองนะฮะคุณยังไม่ได้ตัดสินจากการเปิดเขาไม่มีคนฟิลิปปินส์ไม่มีคน อินโดนีเซียไม่มีใครมาฆ่าคนไทยครับผมเพราะว่ามีกฎหมายร่วมกันอย่างชัดเจนในเรื่องนี้ครับผม ครับผมพูดมาหลายด้านเนี่ยทางด้าน ICT ที่จริงก็มีนะครับ ICT นี่เริ่มมีการอบรมหลักสูตร ICT ให้กับคนพิการแล้วก็ผู้ที่ไม่สมประกอบเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยให้พลเมืองของเราเนี่ยพร้อมที่สุดในการเข้าที่สุดคือตอนนี้เราไม่ได้พร้อมครับผมเรากำลังค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปแล้วเมื่อเราก้าวเข้าไปสู่อาเซียนแล้วเราจะรู้ตัวว่าเฮ้ยที่จริงเราก็พร้อมนี่นาเราพร้อมมานานแล้วด้วยแล้วก็ผมขอยืนยันอีกทีครับว่ายังไงไทยก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแน่ๆครับ ทีมนกพิราบสีน้ำเงินในวันนี้นะครับผมจะขอบินไปสู่ สิ่งที่ดีกว่าในประเทศอาเซียนในสิ้นปีนี้ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะบินไปสู่ในสิ่งที่ดีกว่า แล้วพร้อมทั้งนั่งยันนอนยันยืนยันกระโดดยันด้วยนะคะ และทีนี้เราจะมาฟังสรุปญัตติของหัวหน้าฝ่ายเสนอค่ะ
ตามญัตติที่ฝ่ายเสนอได้เสนอไปนะคะว่า ถ้าการเป็นอยู่ของไทยนั้นจะย่ำแย่ลง ขอในสรุปของประเด็นแรกเลยคือแรงงาน การที่เราเข้าสู่อาเซียนคือการแรงงานไทยของเราคือขั้นต่ำ300 บาท เราจะมีการเข้ามาของแรงงานที่ถูกอย่างเช่นเวียดนาม ลาว พม่า เขาสามารถทำงานแลกเงินได้โดยที่ขั้นต่ำต่ำกว่า 300 บาทของที่ทางรัฐบาลของเราตั้งไว้ได้ค่ะ อย่างเช่นการเกษตรคือ เราจะมี สินค้าการเกษตรราคาถูกที่เข้ามามากกว่าการเกษตรของไทย อย่างเช่นข้าวที่เราได้กล่าวประเด็นไปแล้ว อย่างเช่นยางพารามาเลเซีย ยางพาราถูกกว่าของไทย ข้าวลาว เวียดนามพม่ามีราคาถูกกว่าของไทย ถ้านำสินค้าพวกนี้เข้ามาเมื่อไหร่ สินค้าไทยของเราจะตกต่ำลงและเศรษฐกิจของเราก็จะปั่นป่วน ไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมที่แตกต่างคือไทยมีอุตสาหกรรมที่แข็งแรง อุตสาหกรรมที่ ราคาแพงกว่าประเทศอาเซียนที่ผ่านมา ถ้าเราเปิดอาเซียนเมื่อไหร่ปุ๊บ การใช้ชีวิตของเราด้านอุตสาหกรรมจะย่ำแย่ลงด้วยคือ อุตสาหกรรมของเราจะถูกลงมากลง อย่างเช่น อุตสาหกรรม ธุรกิจ SME มันเป็นธุรกิจขนาดย่อย แรงขับดันไม่สามารถสู้กับธุรกิจขนาดใหญ่ที่ต่างประเทศของเรานำเข้ามาได้ และอีกประเด็นหนึ่งคือการศึกษา การศึกษาของไทยถ้าเปิดประเด็นอาเซียนเข้ามาเมื่อไหร่ เราจะย่ำแย่ลงเมื่อนั้น เพราะว่าหนึ่งการศึกษาของเวียดนาม ภาษาอังกฤษของเวียดนามหรือฟิลิปปินส์จะดีกว่าเราเยอะ เพราะว่าคนไทยด้อยภาษาอังกฤษ ถ้าเปิดอาเซียนเมื่อไหร่ การติดต่อสื่อสารการระหว่างประเทศจะเป็นการที่ทำให้ประเทศไทยเป็นข้อด้อยลงเลยทีเดียว และการเมืองการปกครอง การเมืองการปกครองของไทย ถ้าเปิดอาเซียนเมื่อไหร่ พังเมื่อนั้น ในเมื่อคนไทยยังไม่รักกันเองยังสามารถตีกันเอง ถ้าไปในประชาคมอาเซียนเราจะรักกับเขาได้อย่างไร เพราะว่าในปัจจุบันนี้คนไทยไม่ได้มีความสามัคคีกันเลย คอร์รัปชันก็ยังมี คุณพร้อมแล้วเหรอที่จะเปิดประเทศ คุณพร้อมแล้วเหรอที่จะเปิดอาเซียนเข้ามา คุณพร้อมแล้วจริง ๆ หรือว่าอาเซียนทำให้ประเทศไทยของเรามีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับคู่ที่2นะคะเชิญผู้เข้าแข่งขันไปพักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะทีนี้เราก็จะมาเหลือ2คู่สุดท้ายสำหรับวันนี้ <laughs> ก็คือทีมรปส DPU ค่ะเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ และทีม Entrepreneur ค่ะ หัวหน้าทีม Entrepreneur ออกเสียงถูกไหมคะ Entrepreneur <laughs> หนูออกผิดไปไกลเลยนะ Entrepreneur แปลว่าอะไรคะ ผู้ประกอบการเป็นความรู้ใหม่ของวันนี้เลยขอเชิญหัวหน้านะคะจับ วันนี้รู้สึกว่าทุกทีมจับได้ฝ่ายเสนอหมดหนูเริ่มสงสัยแล้วว่าในนี้มีแต่ฝ่ายเสนอหรือเปล่า <laughs> ค่ะ ผิดแก้วค่ะ โอ้โหใกล้เวลาเที่ยงแบบนี้ได้ญัตตินี้แล้วรู้สึกหิวมาก อาหารไทยอร่อยกว่าชาติใดในอาเซียนค่ะญัตติที่ว่าอาหารไทยอร่อยกว่าชาติใดในอาเซียนให้เวลาผู้เข้าแข่งขัน2ทีมสุดท้ายได้เตรียมตัวกัน5นาทีค่ะ ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอค่ะ
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการนะครับ แล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กับผมนะครับนายณพล หยางทิติวงศ์นะครับ เป็นประธานของทีม Entrepreneur นะครับ ตัวแทนจากคณะบริหารธุรกิจสาขาธุรกิจระหว่างประเทศนะครับ กับผมเป็นฝ่ายเสนอด้วยญัตติที่ว่าอาหารไทยอร่อยที่สุดในอาเซียนนะครับ ผมขอให้ความหมายกับอาหารก่อนนะครับ อาหารคือสสารใด ๆ ที่มนุษย์เราบริโภคเข้าไปนะครับ แล้วก็มีสารอาหารเพื่อไปบำรุงร่างกายหรือไปส่งผลกระทบต่อร่างกายทั้งประโยชน์หรืออาจจะเป็นผลร้ายก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ละบุคคลจะเลือกบริโภคครับ อาหารไทยนะครับที่เราทราบกันดีมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ทั้งต้มยำกุ้ง ผัดไทย มัสมั่นแกงกะหรี่ต่างๆนะครับ แล้วก็อาหารไทยยังมีให้เลือกอยู่หลากหลายภาคนะครับ ทั้ง 4 ภาคและอาหารทั้ง 4 ภาคก็ได้รับความนิยมไปทั่วทั้งประเทศนะครับ แล้วก็ผมขอยก ยกอันดับที่ทาง CNGO นะครับได้ยกอันดับจัดอันดับอาหาร 50 อาหารอันดับอร่อยที่ให้อร่อยที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้รับรางวัล 2 ปีติดแล้วนะครับ ก็คือปี 2556 ก็คือแกงมัสมั่นนะครับที่ได้รับการโหวตให้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับ รวมไปถึงปี 2557 นะครับก็ได้รับรางวัลอาหารอร่อยที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนะครับ ก็คืออาหารน้ำตกหมูนั่นเองนะครับ และอาหารนะครับ อาหารไทยมีรสชาติที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อเลือกหาเลือกบริโภคได้ตามใจชอบนะครับ แล้วก็อาหารไทยยังมีวัตถุดิบที่ส่วนมากมาจากสมุนไพรนะครับ ซึ่งมีสรรพคุณทางยาต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดรวมถึงพริกกระเทียม ซึ่งมีสรรพคุณทางยานะครับ ซึ่งคนเฒ่าคนแก่ก็ได้บริโภคอาหารไทยมาแล้วทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวนะครับ ฝ่ายความเสนอขอเกริ่นประเด็นเหตุผลหลักๆไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
พูดถึงหมูน้ำตกนี่หนูคิดถึงส้มตำด้วยนะคะตอนนี้ <laughs> ค่อนข้างจะหิวแล้ว ทีนี้ขอเชิญนะคะ หัวหน้าฝ่ายค้านค่ะ
กราบเรียนคณะกรรมการท่านที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ ผมในตัวแทนของผู้นำฝ่ายค้านนะครับ ที่จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอาหารไทยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอให้นิยามเกี่ยวกับคำว่ารสชาติอาหารนะครับ รสชาติอาหารนิยามได้เพียงว่ามันเป็นแค่นามธรรมมันไม่สามารถพิสูจน์ได้ ทุกคนมีอัตลักษณ์มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป ทุกคนไม่ได้ชอบอาหารเหมือนกัน อาหารบนโลกใบนี้มีมากมายหลายอย่างที่ทุกคนได้เลือกสรรกิน ไม่จำเป็นเฉพาะว่าอาหารไทย อาหารอาเซียนทุกคนก็สามารถเลือกกินได้ และที่สำคัญก็คืออย่างประเด็นที่เสนอมาว่า แกงมัสมั่นที่เป็นได้รับการที่ยอมรับว่าเป็น the best แต่ทุกคนจะชอบเหรอ ถามว่าในห้องในที่เนี้ยทุกคนกินแกงมัสมั่นกันเป็นกี่คน อันนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าน้ำตกหมู อันเนี้ยขอค้านหลังชนฝาเลยว่า คนบนโลกใบเนี้ยไม่ได้นับถือศาสนาพุทธคริสต์อย่างเดียว ยังมีอิสลามด้วย อิสลามกินหมูไม่ได้นะครับ ประเด็นนี้ก็คือเป็นประเด็นที่เราสามารถโต้แย้งได้คือว่า หมูมันไม่ใช่ตอบโจทย์คนทั้งโลก เพราะอิสลามเรากินไม่ได้ แต่อย่ามองอีกนะครับว่าอิสลามก็มีประชากรที่มาก โดยเฉพาะในเอเชียและตะวันออกกลาง แล้วก็ส่วนเรื่องอาหารนะครับ จากที่ผมได้เดินทางไปในสัมผัสในภูมิภาคอาเซียนมาบ้าง อย่างน้อยก็คือ 2 ประเทศก็คืออย่างเช่นสิงคโปร์มาเลเซีย อาหารประจำชาติเขาก็ใช่ว่าจะไม่อร่อย ถามส่วนเรื่องราคาเนี่ยถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงกว่าเมืองไทยไปมากน้อยเท่าไหร่ ถ้าเราเปิดใจยอมรับว่าอาหารคือสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ เพราะว่าเมื่อเราไปอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ เราจะกินแต่อาหารไทยเหรอครับ มันเป็นไปไม่ได้ อาหารไทยไม่ได้มีอยู่ทั่วโลก อาหารต่างชาติมันเป็นเพียงเรื่องหนึ่งในการดำรงชีวิต เราต้องใช้เพื่อกินเพื่ออยู่ เราไม่ได้อยู่เพื่อกิน เราต้องอยู่ต่อไปในอนาคต เราอยู่แค่ตรงนี้ไม่ได้ ส่วนเรื่องเอกลักษณ์วัฒนธรรมนะครับ ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีรสชาติ ถูกปากอาหารเนี่ยที่แตกต่างกันไป คงไม่มีใครหรอกครับที่จะชอบอาหารไทยอย่างเดียว ถามว่าวันนี้ ในแต่ละวันคุณกินอาหารไทยทุกมื้อเหรอ ปัจจุบันนี้ก็มีอาหารต่างชาติไม่ว่าจะเป็น อาหารในอาเซียนเนี่ยที่เข้ามาไทยไม่ว่าจะเป็นเฝอของเวียดนาม กุ้ยช่ายซึ่งเป็นอาหารที่นำเข้ามา ซึ่งเป็นอาหารที่อร่อยถูกปากคนไทยอยู่เหมือนกัน สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะกล่าวว่าอาหารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคน ไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารไทยครับ ขอบคุณครับ
ขอเชิญผู้สนับสนุนคนที่1ของฝ่ายเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวแพนภาชินวรนะคะ จากทีม Entrepreneur ค่ะ เป็นผู้สนับสนุนคนที่1ค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงอาหารไทยนะคะ ที่บอกว่าอาหารด้วยญัตติที่ว่าอาหารไทยอร่อยกว่าชาติใดในโลก ดิฉันเห็นด้วยค่ะขอโทษค่ะ อร่อยกว่าชาติใดในอาเซียนนะคะ ดิฉันเห็นด้วยเพราะว่าอาหารไทยไม่ใช่แค่ดังในอาเซียนหรือประเทศไทยนะคะ ยังดังไปไกลถึงระดับโลก แล้วก็ไม่เคยหลุดโผการที่เป็นอาหารอร่อยที่สุดค่ะ มีการการันตีจากเว็บไซต์ Lonely Planet นะคะ เป็นเว็บไซต์ชื่อดังของอเมริกานะคะ ที่ยืนยันว่าอาหารไทยติดโผ3อันดับแรกตลอด3ชนะ 3 ครั้งค่ะ ในปี 2010 2011 และ 2012 แต่ 2012 แพ้อิตาลีค่ะ ค่ะ อาหารไทยนะคะ ที่ฝ่ายค้านได้พูดออกมาว่า ไม่มัสมั่นนะคะ คนอิสลามใช่ไหมคะ ไม่กินมัสมั่นก็ไม่ได้มีแค่ หมูใช่ไหมคะ อาหารไทยก็ยังมัสมั่นก็มีไก่ด้วย แล้วก็อาหารไทยก็มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ใช่แค่หมู คนต่างประเทศก็สามารถกินรับประทานได้หมดค่ะ แล้วก็ ที่มีแต่ละคนชื่นชอบรสชาติแตกต่างกันใช่ไหมคะ มีเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มอย่างเงี้ยค่ะ แต่ประเทศไทยก็มีอาหารต่างๆที่รองรับความชื่นชอบของแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งหรือผักอะไรต่างๆสลัดอะไรของเราก็มีค่ะ ที่รับประทานได้แล้วก็อร่อยค่ะ แล้วก็ ค่ะ <laughs> แล้วก็อาหารไทยนะคะ มีจุดเด่นหลากหลายค่ะ ไม่ใช่แค่ รสชาติเผ็ดเปรี้ยวมันเค็มใช่ไหมคะ ก็ยังมีแสดงถึงวัฒนธรรม แล้วก็กรรมวิธีการผลิตที่มีมาตั้งแต่ ดั้งเดิมอะค่ะ ตั้งแต่รุ่นถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ มีมาตั้งแต่อดีตใช่ไหมคะ แล้วก็ เวลาการทำอาหารไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพิถีพิถันใส่ใจในการผลิต ไม่ใช่แค่สักว่าจะทำอย่างเปรียบเทียบกับแกงชามนึงนะคะ ของประเทศไทย มีสมุนไพรกว่าหลายๆชนิดใช่ไหมคะ เป็น10ชนิด มีตะไคร้ ไม่ใช่แค่เหมือนสเต็ก เหมือนอะไรที่มีแค่จานนึงเอาหมูมาวางก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันให้ทั้งโภชนาการไม่ใช่ให้แค่ความอร่อยค่ะ ดังนั้นดิฉันคิดว่าอาหารของประเทศไทยอร่อยกว่าชาติใดในอาเซียนแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเชิญพบกับผู้สนับสนุนคนที่1ของฝ่ายค้านค่ะ
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและผู้ร่วมงานทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาววรินทร์พรสิริวสุพงศ์ในฐานะตัวแทนของ ฝ่ายค้านคนที่หนึ่งนะคะ สำหรับในญัตติวันนี้ที่ กล่าวเกี่ยวกับว่าอาหารไทยอร่อยกว่าชาติใดในอาเซียนนะคะ จากที่ฝ่ายเสนอเมื่อสักครู่นี้นะคะ คนที่หนึ่งได้พูดมาว่าอาหารไทยนั้นเป็นที่จากโพลที่เขาได้สำรวจมาว่าเป็นที่สุดของโลก ติดโพลหนึ่งในอาหารที่ดีที่สุดหรืออร่อยที่สุดของโลกนั้น ดิฉันมองว่ามันไม่จริงเสมอไปนะคะ เพราะว่าอาหารพวกนี้เนี่ยเขามันมี